ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะช่อง
ฟีนฟาแฟมิลี่
ฟีนฟ้าแฟมิลี่นะคะเย้วันนี้นะคะใครมาเลย
ยังไงจ้าวันนี้ทำไม
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นบ้านทรายทองกันนะคะทุกคน
วันนี้ป้าป๊ากับพี่ฟีนเนี่ย เราจะมาเล่นบ้านทรายทองให้ดูกันนะครับ ว่าวิธีการเล่นแบบมือโปรเนี่ยเขาเล่นกันแบบไหนเนาะพี่ฟีนเนาะ
แต่ทุกคนเราจะไม่เล่นแบบ
เราจะเล่นชนะกันสาม
สาม
อ่า
สามตาใช่ไหมคะ
สามไอเล่นสองในสามนะครับ ไอสองสามอ๋อสองในสามสองในสาม
เล่นสองในหนึ่ง สองใน
ก็คือชนะสองครั้งเนี่ยก็จะได้ชนะไปเลย ก็คือเล่นสามครั้งก็เรียกสองในสามเนาะ
อ๋อ
แต่เราจะไม่เล่นธรรมดา
เราจะเล่นแบบ
เราจะ
speed ถูกไหมคะ
เราจะร้องเพลงสองครั้ง แล้วครั้งที่สามเนี่ย
แล้วก็
เราจะไม่มีการร้อง
แล้วก็คราวนี้เราจะเล่นแบบ speed แบบนี้ทุกคนมาดูกันหนึ่งสองสามบ้านทรายทองไม่ชั้นบนและไม่ชั้นล่างไม่ชั้นล่างและไม่ชั้นดูชนะเดิมค่ะทุกคน
โอเคเอา บ้านซ้าย เอาใหม่ เอาเอา
บ้านทรายทองไม่ชั้นบนและไม่ชั้นล่างไม่ชั้นล่างและไม่ชั้นบนมีหน้ามีหลังมีพร้อมพร้อมกันยิงเล็กยิงแรงยิงน้อยจะมาไม่จะไม่มอมแมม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 ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นใจที่ว่าอย่าว่าจะไม่กินน้ำมันจะเยอะได้ปังกระบาเย็นอ้าวทุกคน
เรามาดูกันนะครับ ว่าพี่พินจะทายถูกหรือเปล่านะครับ ผมว่านิ้วไหนนะครับ
อย่าไอ
Ya.
ลูกจ๋าทำไม เก่งจังก็บอกกี่ครั้งว่ามันคือนิ้วนี้
Tuk mana?
เย้ทุกคนหนูชนะนะคะ
อ่ะ
ได้ไปกี่ครั้งแล้วนะ
อ่ะ
Ada ah.
หนึ่งใช่ไหม
อีกทีหนึ่งอ่ะรอบนี้ รอบนี้เราจะเอาแบบไม่มีร้องเพลงนะครับ เอาร้องใน ใจ
Apa tu nak aja?
ให้อ่าให้ทุกคนนะคะ ร้องไปพร้อมๆกันเนาะ
อ่าโอเคเราไม่ได้ไม่เร็วเกินนะ เอาแบบพอดีพอดีนะ speed แบบพอดีเอา
อ่าเดี๋ยวทุกอ่าเดี๋ยวทุกคนจะไปทันแต่ว่าแบบปกติพวกเราเล่นแบบเร็วๆเพราะว่า
ใช่เอา ก็ต้องพูดนะนะว่าป๊าป๊ามือโปรป๊าป๊ากับพี่ฟีนนี่คือมือโปรแล้วอ่ะ
คือแบบชอบเล่นนะคะ แล้วก็ไม่อยากเล่นแบบเบาๆแบบแบบหนึ่ง
Hmm.
ก็คือแบบกิจกิจวัตรยามว่างเวลาพี่ฟีนกับน้องฟาเรียเขา
ใช่อะ
Roti tu.
เขาไม่มีอะไรเล่นเนี่ยป๊าป๊าก็ต้องมาเล่นด้วยนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าพี่ก็จะเล่นแบบเร็วๆหน่อยเพราะว่าไม่ชอบแบบเล่นช้าอู้
Ha.
โอเค
หมดโอเคค่ะมาหนึ่งสองสาม
Hmm. Hmm. Hmm.
เอ้ยไม่กี่โกงเลยดูในกล้องได้ดูในกล้องได้ป๊าป๊าไม่ได้โกง
เขาเอาใหม่
เอาพี่ฟีนเอา
ก็ได้ก็ได้
Hmm.
เรามาดูกันนะครับว่าพี่ฟีนจะทายถูกหรือเปล่านะครับป๊าป๊าทำไปแล้วนะครับ ลูกจ๋าทำไมโง่จังก็บอกกี่ครั้งว่ามันคือนิ้วนี้
เราไม่ได้บอกนะ โอ้โห
เป็นยังไงครับทุกคน สนุกกันไหม
สนุกกันไหมคะ
ครับผม
สนุกมากเลยนะแต่ว่าพี่ส่วนตัวหนูนะคะ คือสนุกมากเลย
อืม
นะคะ
ก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยมันเป็นการการฝึกทักษะฝึกสมองด้วยว่า
อืม อืม
บนล่างซ้ายขวาหน้าหลังเอาร้อยดูอีกทีนึงนะดูอีกทีนึงนะแบบแบบธรรมดานะไม่ต้องเร็วมากเอา
บ้านทรายทองมีชั้นบนและมีชั้นล่าง มีชั้นล่างและมีชั้นบน มีหน้า มีหลัง มีพร้อมพร้อมกันยิงเล็ก
จืด
เออโอเคก็ก็จะประมาณนี้เนาะพี่บินเนาะก็อย่างนั้นก็
เออเดี๋ยวถ่ายแบบบ้านหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จเดี๋ยวก็ เออตัวเองก่อนอ้าว
คือคือมันจะเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าก็จะทายดูนะครับว่า ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็สองนิ้วนี้นะครับ โอเค
พ่อจ๋าทำไมงบปลายจังจ๊ะลูกบอกอีกครั้งว่า นี้ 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 แล้วก็นี่
ก็จะประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง
ให้ช่อง
เออ Feenfar Family ด้วยนะคะ
ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ของพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืม
อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่กดไลค์กดแชร์นี่คือกำลังใจของคนทำงานเนาะขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
กดติดตามเยอะๆนะคะทุกคนไปก่อนนะคะ
จ้า บ๊ายบาย